ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ พบกับกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่งจีเนียลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายทรูมูฟเอสนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตัว เจ็ดรหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ และรหัสเน็ตของทรูมูฟเอสนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่และก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับ แต่ก็ยังสามารถกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับ และพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมเน็ตทรูมูฟตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ตทรูมูฟตัวที่หนึ่งกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เก้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนาน สามสิบ วันนะครับ เน็ตตัวที่สองนะครับ เน็ตตัวที่สองกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานถึงเจ็ดวันนะครับ เน็ตตัวที่สามนะครับ เน็ตตัวที่สามกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน แปดแปดสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่สี่นะครับ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน สองสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกนะครับ ระยะการใช้งานก็นานถึงหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เก้าสี่สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกนะครับ ระยะการใช้งานนานถึงสามสิบวันนะครับ เน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เก้าเก้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกนะครับ ระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวสุดท้าย เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน สี่สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกนะครับ ระยะการใช้งานก็นานหนึ่งวันนะครับ ก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ